I'm gonna leave that paper out to put spoons on if I don't remind.
กราบสวีดัสสวัสดีครับผม วันนี้เป็นวันเสาร์เหมาะกับการทำวันนึงกินอะไรบ้าง episode ที่ สิบสี่ เช้านี้ผมก็เริ่มด้วย ข้าวมันไก่ต้ม น้ำจิ้ม น้ำซุป แล้วก็ shake ก็เป็นมื้อง่ายๆครับ ใน shake นี้ผมก็ใส่เอ่อขอนึกก่อน มีทั้งหมด หก หรือ เจ็ด อย่าง มีน้ำ สตรอเบอรี่ สับปะรด กล้วย ข้าวโอ๊ต โยเกิร์ต เวย์ ครีเอทีน ขาดอะไรไปบ้างอ๋อ แล้วก็ไอติมวอล แปดสิบ กรัม รสวานิลาครับ เดี๋ยวก็กิน shake อันนี้ไป นี่ หกร้อย หกร้อยมิลลิลิตรมั้ง ก็ใหญ่พอสมควร แล้วก็มี YouTube วิดีโออันนึงที่ผมอยากดู ผมก็จะนั่งดูไป ตอนนี้กำลังขับรถไปที่นนทบุรี แถวบ้านเก่าผม กำลังจะไปหานัทครับ บ้านนัทก็อยู่ที่แถวห้าแยกปากเกร็ดนะ ผมก็จะไปหานัท พวกมื้ออาหารต่อจากนี้ก็น่าจะเป็นมื้อที่กินข้างนอก ซื้อกินจากร้านอาหารข้างนอกนะ มันก็อาจจะสิ้นเปลืองนิดนึง อาจจะแพงนิดนึง แต่ผมว่ามันน่าจะสนุกสนานดีครับ น่าจะเพลิดเพลินดี ก็ไม่รู้เลยว่าจะกินอะไรที่ไหนนะ แต่ก็จะทำให้ดูครับว่า เวลาเราออกไปข้างนอกหรือเดินทางไปไหนเนี่ย เราก็ยังสามารถ กินตามสารอาหารที่เราตั้งไว้ได้นะครับ ถึงแม้มันจะลำบากนิดนึง แต่ผมเชื่อว่ามันก็สามารถทำได้ถ้าเรา ปรับตัวเข้ากับสถานการณ์ที่ ที่มีอยู่นะ อย่างเช่นแบบ ตัวอย่างง่ายๆเลย สมมติผมไปร้านอาหารตามสั่ง แล้วผมกินแฟตมาเยอะแล้ววันนี้ ผมก็จะสั่งกะเพราแบบไม่ใส่น้ำมัน แต่ถ้าสมมติว่าผม สารอาหารแฟตผมเหลือเยอะ ผมก็ให้เขาใส่น้ำมันครับ มันคือการ ปรับตัวเข้ากับ สิ่งที่เรามีอยู่นะตอนนั้นในความคิดผมนะ ตอนนี้ก็บ่ายโมงครับ เที่ยงห้าสิบเก้าถ้าจะเอาเป๊ะๆ ก็รถติด รถติดหรือเปล่า เอิ่ม อืม ติดนะ แต่ไม่มากครับ น่าจะใช้เวลาชั่วโมงหนึ่งเต็มๆเลยครับ ไปที่บ้านเก่า เดี๋ยวเจอกันบ้านนัด บ่ายโมงแล้ว ข่าวจบแล้ว เปิดมาถึงก็เจอลุลาเลย ไม่เอาดีกว่า ปามี่ อันนี้พอฟังได้
ปากอยู่แล้ว
มาอยู่ที่บ้านนัดละ อยู่ในห้องครัวที่เห็นใน live stream ครับ สุดท้ายก็ได้มาอยู่ที่นี่ ได้มาอยู่แบบตัวจริง เดี๋ยวมื้อต่อไปเราก็จะทำเป็นพิซซ่าไก่บาร์บีคิว จะใส่สับปะรดด้วยปะ
ใช่
ใส่สับปะรดด้วย ก็เป็นคล้ายๆหน้าฮาวายปะ หรือไม่ใช่
ไม่ไม่ เคยเห็นพวกบาร์บีคิวเสียบไม้ปิ้งเมื่อไหร่มันเสียบสับปะรดอะไรแล้ว
อ๋อ เป็นพิซซ่าไก่บี
ใส่เข้าไป
เป็นพิซซ่าไก่บาร์บีคิว
ใส่บาร์บีคิว
คล้ายๆพวกบาร์บีคิวที่เขาปิ้งย่างกัน
อืมใช่
ในรถเข็นค่ะ อ่า อันนี้ก็คือส่วนผสม เพื่อนๆก็แคปไว้ได้ครับ ถ้าเพื่อนๆอยากทำตาม อ่า นัดก็กำลังแล่ไก่อยู่ ไม่แก้ มันต้องหั่น หั่น
มันต้องหั่นไก่
อ๋อ
อ๋อต้องแก้ด้วยเหรอวะ
ไม่จำเป็น
เอออันนี้ก็หั่นให้มันบางๆหน่อยเพราะว่า ถ้าเกิดเราหั่นหนาเอ้ยจริงๆหั่นหั่นหนาก็ได้เพราะเราต้องทำให้สุกอยู่สุกแล้วมันต้องสุกก่อนนะ
หรอ อ๋อ
เพราะไม่งั้นมันจะทำให้ชีสไหม้
ไก่ทั้งหมดกี่กรัมนัด
จริงๆในสูตรมันสองร้อยห้าสิบแต่อันนี้มันเป็นสองร้อยเจ็ดสิบมันเกินนิดหน่อยได้
เออ นิด
แล้วแต่เราจะใส่ตอนสุดท้ายเนี่ยเพราะว่าเรา
นิดนิดหน่อยหน่อยได้ ไม่เป็นไร ตอนนี้ขาดส่วนประกอบอะไรนัด
มันขาดนมอยู่อย่างเดียวครับจริงๆเราใช้น้ำเปล่าได้แต่ว่ามันมันเป็นกลิ่นเล็กๆน้อยๆแล้วก็มันมันมีไขมันในนมทำให้แป้งมันนิ่มขึ้นด้วยนะ
อ๋อ แล้วนมที่จะซื้อเป็นเป็นนมประเภทไหน
นมจืดธรรมดาเลย
แต่ว่าไม่ไร้ไขมันใช่ป่ะ
ไม่ไหลไม่ไหลเป็นนมธรรมดา
นมธรรมดา เดี๋ยว
แบบ
โอเค เดี๋ยวให้ดูร้านค้าตรงไหน
มันทานอยู่ฝั่ง
โอเค เดี๋ยวเดินไปร้านค้า ก็ได้นมมาแล้ว เป็นนมที่กินตอนเด็กนะ thai เดนมาร์ก อร่อยดีครับ เคยกินตอนเด็ก แล้วก็ซื้อข้าวโพดมาด้วย เดี๋ยวเราจะเอาข้าวโพดไปใส่พิซซ่าใช่ไหม
ใส่ปากแล้วเนี่ย
กินเอง
นี่คือส่วนผสมที่ใส่ ไม่ใช่
แล้วเราก็ได้ทำพิซซ่าเสร็จเรียบร้อยนะ
ไม่ใช่
อันนี้อะไรพะแนงเนื้อเหรอ
เออหล่นหล่นหล่นปลาเค็มหล่นเนี่ย อันนี้อะไรไม่รู้มันไม่เกี่ยว
เดี๋ยวเราจะเริ่มจากการหมักไก่ก่อน
เราจะเริ่มจากการหมัก จะมีอยู่หลักๆคือไม่กี่อย่างซอสพริกซอสมะเขือเทศแล้วก็มัสตาร์ด พริกไทยป่น หายไปไหนวะ อ้าว อ๋อ ซอสพริกเราไม่รู้ใส่เท่าไหร่เราต้องดูในสูตร อันนี้เราไม่มีซอสพริกเราก็เลย ใช้ของ
ก็เนี่ยซอสพริก
เค เอฟ ซี ที่เราได้สั่งไว้แล้วเราก็กินไม่หมด
อ่า
ซอสพริกหนึ่งช้อนโต๊ะ เราจะกะด้วยสายตานะไม่ไม่ไม่ต้องตวง
ครับ
เราใส่ลงไปในไก่แล้วคลุกลงไปเลย หนึ่งช้อนโต๊ะ อันนี้ครึ่งหนึ่งละครึ่งช้อนโต๊ะได้ ใส่ไปซองเลย ไอ้เหี้ยน้ำเลย
อ๋อ ถ้าสมมติ ถ้าบีบออกมาก่อนมันจะเป็นน้ำมันไง มันต้องเขย่าแล้วก็บีบน้ำมันออกไปก่อนค่อยใส่ซอสมัสตาร์ด
หนึ่งช้อนโต๊ะโอเค มันไม่ค่อยเผ็ดอะถ้าอย่างเงี้ยมันต้องอะไรนะดีจงมัสตาร์ดใส่เยอะหน่อยเพราะว่า มันไม่ค่อยเผ็ดแบบ
มันไม่เยอะไปเหรอ
มัสตาร์ด ไม่เยอะ อันนี้เราจะ แต่งนิดหน่อยนะครับ เพราะว่า เราจะใส่สับปะรดลงไปใน ในไก่ด้วย เพราะว่าสับปะรดมันมีเอนไซม์ช่วยย่อยโปรตีน พอมันย่อยโปรตีนเนี่ยมันทำให้ไก่มันนิ่มนิ่มขึ้น
นัดเขาเรียนอยู่มอรังสิตรายการล่าสุดที่เพิ่งแข่งไปที่ออกสัมภาษณ์อะ
ไทเฟกไทเฟกสองพันสิบเจ็ด
ไทเฟกสองพันสิบเจ็ดใช่ไหม
เออ
เดี๋ยวจะลิงก์ Facebook ของนัดไว้ใน description ด้านล่างครับ
ครับผม
ถ้าเพื่อนๆสนใจเกี่ยวกับแบบอาหารการทำอาหารแล้วก็ fitness ด้วยใช่ไหม
ใช่
อาหารกับ fitness ก็เข้าไปติดตามนัด
ครับผม
อันนี้ผมก็กลัวกระเทียมนะครับกลัวกระเทียมแต่ว่านัดก็ให้มาสับผมก็สับอยู่ดี คือสับ เก่งนะแบบละเอียดทำให้ละเอียดได้
อันนี้สับหรือซอย
ฮะ
สับหรือซอย
ละเอียดพอยังอ่ะ
พอแล้ว
อ่ะ
ก็ผัดเลย
คนวะ ไก่เสร็จเรียบร้อยเราใช้ไฟแรงใช่ไหมนัดเลยแค่แบบเดียวสุก
ก็ใช้ไฟแรงอยู่นะ
อ๋อ
แต่เราเริ่มแรกผัดจากกระเทียมนิดเดียวก่อนไม่ไฟใช้ไฟนิดเดียวก่อน
อ๋อ
ดูว่ามัน
ชิมพิสูจน์รสชาติ ผ่านไหม
ไม่อร่อยเลย
เอาดีๆอ๋อ
อร่อยดิ เผื่อไว้ใส่ตอนหลัง
ต้องเวฟให้ร้อนด้วยเหรอนัด
ใส่อุ่น
อ๋อเวฟให้อุ่น
เพราะเวลาอุ่น ยีสต์มันจะโตเร็ว
อ๋อ
มันจะใส่ยีสต์มัน
เหยื่อเนี่ย
ทำไมอ่ะ
ไม่เอาอะ
เอาให้ทั่ว อ่านี้มันก็เป็นแป้งพิซซ่าที่เราทำไง
อ้าวแล้วทำไมมันไม่ใช่แป้งแบบที่เห็นคนเขาตีคนเขาโยนกันนะ
ไม่อันนี้เราต้องผสมแป้งอย่างนี้ก่อนแล้วค่อยไปใส่เครื่องนวด
อ๋อนวดแผนไทย
เป็นเครื่องนวดเก้าอี้แบบนี้ คนละเครื่องกัน
นวดจนมันเริ่มกลายเป็นแป้งละนี่ทักษะล้วนๆครับ
อืม
ฝีมือล้วนๆ
อืมฝีมือล้วนๆนี่ใครก็นวดได้เว้ย
ฝนเริ่มตกแล้วครับแป้งเพิ่งนวดเสร็จเป็นก้อนละ นัดก็จะเอามา
คือ
โยนโยนใช่
ใช่
ทำให้มันเป็นลูกเหรอ
ใช่ให้มันหน้ามันตึงให้มันโตได้
อ๋อ
อ่ะพอแล้วเราก็จะหาอะไรคลุมแล้ว ใช้วิธีนี้ น้ำมัน ก็ ไปก่อน เอาชาม
ระหว่างรอพักแป้งพิซซ่าผมก็หาของว่างมาทานเล่นนิดหน่อยครับมีเป็นลาซานญ่าหมูของนัดอุ้ยร้อน นัดใส่ตู้เย็นไว้เขาก็เวฟให้ผมกินแล้วก็ ขนมปังฟอร์คาเซียผมก็จะกินอันนี้สักนิดนึงของทุกอย่างตัวนี้ก็จะ track หมดเลยครับ ไม่ใช่กระจก เอาไหนอันนี้ว่าให้ใหญ่กว่า
เออเนี่ย
อันนี้เป็นลาซานญ่าที่นัททำเองครับทำเส้นเองครับ
ทำได้เองด้วย
เดี๋ยวก็จะมารีวิวรีวิวให้ อร่อยนะคือมันมันจะเค็มๆอ่ะผมเป็นคนชอบกินเค็มอยู่แล้ว ถ้าเป็นพิซซ่าอิตาเลียนของจริงมันจะเค็มแบบนี้ป่ะ
มันจะออกเปรี้ยวๆอ่ะ
อืม
เปรี้ยวจากเกลือโบโลเนส
อันนี้มันออกแนวคนไทยครับ
อืม
เออแต่มันอร่อยนะ คือ ชอบกินแนวคนไทยไง
อืม
รสมันจัดกว่า
อ่ะพี่เป็นคนไทยเหรอ่ะ
เป็นลูกครึ่ง
อืม แต่รสชาติก็เป็นคนไทย
พ่อ
แต่ชอบกินอาหารไทย
ชอบกินอาหารไทยเป็นลูกครึ่งไง
อืม
พ่อเป็นคนยะลา
อืมแล้วเป็นคน
พ่อเป็นคนยะลาแม่ระยองลูกออกมาระยำเลยนะ เป็นทุกอย่างให้เธอแล้วแม้ว่าเธอไม่เคยเป็นอะไรกับฉันเลย
อันนี้ก็จะมา ไล่ลมมันออกนะ
อ๋อ ไอ้ล่มออกไปดิไอ้ล่มเพื่อน
ไป ไป ไม่ใช่
เพื่อนกูลมเพื่อนกูอะ
ไม่ใช่คนละลมกัน อันนี้จะทำแป้งบางแป้งหนา หนาแล้วกัน
เออ ก็ทำบางหรือหนาก็ได้แต่ว่าใช้เนื้อทั้งหมดอะ แป้งบางมันกินง่ายกว่า
เอาหนา
อ๋อโอเค
โอเค เพราะว่าคนส่วนใหญ่อย่างคนไทยอย่างเงี้ยเขาก็ชอบกิน แป้งหนาเป็นส่วนใหญ่ฝรั่งก็จะกิน
แป้งบางเออ ของกูถ้าเรื่องนั้นกูออกแนวฝรั่งไง
ไม่เหมือนเศษไก่
นัดเขาก็เลี้ยงแมวตัวหนึ่งชื่อว่าโรเจอร์แมวยักษ์ใช่ป่ะ
ตัวนี้
โรงเรียนมึงขึ้นค่าเทอมปะวะ ไอ เอส วี อะขึ้นมา
โบ๊ทเพื่อนผมอีกคนเขาก็มาร่วมด้วยครับตอนนี้เขากำลังถือกล้องให้อยู่ตอนนี้นัดก็ฉาบปูนอยู่อ่าเอาเลย
ชอบอะไร
ฉาบปูน
ก็เห็นเขาฉาบปูนกันแม่ที่ใช้อันเนี้ย
มึงไม่วะ
เฮ็ดน่ากินสัส อันนี้ตั้งแต่กี่โมงนะทำตั้งแต่กี่โมงนะ
ทำตั้งแต่บ่ายสอง
แล้วนี่กี่โมงแล้วนี่กี่โมงแล้ว
หกโมง
แล้ว
ใช้เวลาสี่ชั่วโมง
พิซซ่าถาดเดียว ไอ้เหี้ย
มึงไม่วะไม่ไม่นะ มึงไม่ผ่านไม่ผ่าน
นี่มึงไม่ได้กินข้าวตั้งแต่กี่โมงวะ
ก็เมื่อกี้กินขนมปังแล้วก็ลาซานญ่าของนัดรองท้องไปนิดนึง
อ๋อ
อืม
เมื่อกี้เมื่อกี้นี่คือกี่โมง
สองชั่วโมงที่แล้ว
ระหว่างรอยถาดนี้ใช่ไหม
อืม
ไม่วะ
อุ้ยอะไรวะ
แม่งแข็งชิบหายเลย
อร่อยปะ
อร่อย
รสชาติเป็นไง
รสชาติยังไงอะ บอกไม่ถูก
เทียบกับพิซซ่าฮัทอย่างเงี้ยดีกว่าหรือแย่กว่า
<laughs> ดีกว่าแย่กว่าใช่ไหม อืมให้กลางๆอืม
กลางๆนะ
ของที่พัฒนาจารย์เนี่ยน่าสงสารยังไม่เอาจานให้มัน โตสั่งแล้วเกะกะที่แปลง
อร่อย
อร่อยไหม
อร่อยนะ
อร่อยเพราะมึงหิวไง
รสชาติสับปะรดมันแรงมากนะเพราะว่ามันไม่ได้ใส่ ซอสรองไว้ครับ อร่อยมาก
แล้วมันมีอะไรบ้างวะนะ ใส่อะไรไปบ้างวะ
ไก่
ไก่
ซอสบาร์บีคิว
ไก่
หกโมงห้าสิบห้าก็วนเวียนมาที่เซ็นทรัลแจ้งวัฒนะ เดี๋ยวเราจะไปเข้า fitness กัน ผมก็ขโมยเป๊ปซี่มาขวดหนึ่ง จากบ้านนัด ในตู้เย็นนัด อันนี้ผมก็กินไป แปดสิบเปอร์เซ็นต์ มั้งโบ๊ทเขาก็กินอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป๊ปซี่อันนี้ผมก็จะ track เหมือนกัน
I just assumed I'd play the part of keeping you in the right direction. No matter how your confidence may fall, I'll be here as your foundation. And I say, hey, yo, just let it go. Your struggles won't remain. And I say,
ไอ้เบนทำอะไรวะ
ไปเสร็จไง จะถ่ายรูปต้องปั๊มก่อน
เหี้ย
fitness เสร็จก็มาอยู่ที่ชาบูชิ ตอนแรกนัดไม่ยอมมาครับใช่ป่ะ
ใช่
ตอนแรกไม่ยอมมาแต่โบ๊ทกล่อมนัดให้มาได้ เราก็มาอยู่กันที่นี่ฮะ
ด้วย
ด้วยการออกให้
สองร้อย
ก็ต้องกินเยอะมากครับมื้อนี้ เมื่อกี้สั่งน้ำซุปไปละ กินต้มยำหมดเลย
เออต้มยำหมดเลย
สามคน
เฮ้ยเบนหยิบน้ำให้ด้วยดิ
โอเค เดี๋ยวไปหยิบน้ำให้โบ๊ทก่อน สวายนั่นแหละ
เอาเนื้อปลาสดสิบครับเอาแมงแมงกะพรุนไม่กิน
เฮ้ยมีแมงกะพรุนด้วยเหรอมีป่ะ
เอามีมีมีแล้วมีแล้วเอาเอาแมงกะพรุน
เฮ้ยเอาแมงกะพรุนเอาลอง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 
แมงกะพรุนสัก เอาห้าครับ
เอามาตัวหนึง
อีกตัว
น้ำก็เอาเป็นน้ำฝรั่ง
เอาไหนวะของไอ้นัท
นี่ไงนัดฮะ นัดกินน้ำพัน ข้าวกระเทียมมา แบบนี้ต้องกินสักสิบถ้วยนะ
ต่อคนต่อคน
สิบถ้วยต่อคน แล้วก็มีเนื้อมา
ไอ้เหี้ย
มากมายครับ
แมวดมก็หมดแล้วมั้ง
นัดกับโบ๊ทเขาสั่งแมงกะพรุนมาด้วย ผมนี่กินไม่ได้เลย ต้องแยกหม้อไว้อีกหม้อหนึง
ต้องลองต้องลอง ลองกินดูดิวะไอ้เหี้ยเข้าโรงพยาบาลเดี๋ยวกูพาส่ง
มันมีมันมีเส้นพิษอยู่ไม่ใช่เหรอ
เออนั่นแหละ
ดึงดึงก่อนจะมาหั่นเป็นชิ้นๆเอ่อพักอยู่โรงพยาบาล
อ๋อปรากฏว่ากินเสร็จแล้วไม่เป็นไรเลย
มือ
ไอ้นั่นมันเรื่อง
เดี๋ยวจะมากินวาซาบิ
ไหนไหนไหน
วาซาบิกับปลาแซลมอน นี่
เออ
จับเลย แล้วใส่ใส่เข้าไปในนี้อีกนิดนึง
ไอเบนไม่กล้ากินเยอะแม่งกลัวตาย แม่งบอกเลยแม่งตาย
ถ่ายวอล์กเลย
ไม่รู้สึกเลย
เห็นไหมกูบอกเขาใส่ไปแม่งทั้งก้อนเลยเอาอีกเอาอีกเอาอีกก้อนก้อนใหญ่ก้อนใหญ่โอ้ยกระจอกไหมไอ้ห่าเด็กอนุบาลยังกินได้เลยแค่นั้นอ่ะ
พี่ตัวใหญ่แต่ต้องนิ่ง
ไหนโชว์โชว์ งับ ไงวะรู้สึก มีอะไรเปลี่ยนแปลงไหม
ไม่รู้สึกเลย
ไอเบนเศร้า
เรื่องมันผ่านไปแล้วเดี๋ยวมันก็ผ่านไป
จะร้องไห้แล้ว ไอ้คนรับ เอาเฮ้ยใจเย็นเอาเฮ้ยเอาเฮ้ย
เพื่อหมื่นวิวเพื่อหมื่นวิว เพื่อหมื่นวิวโอ้โห
ไม่รู้สึกเลย
ไม่ไม่ไม่รู้สึกเลยเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
กูกินอ๋อ พอละ
เฮ้ยน้ำกู
กลับมาบ้านละขณะนี้ห้าทุ่มสิบหกนาทีเมื่อกี้ก็นั่งที่ร้านชาบูจนเขาปิดร้านเลยนะกินชาบูไปเยอะมากครับคือสารอาหารยังไม่ได้คำนวณเลยนะเดี๋ยวผมจะคำนวณแต่ว่าที่รู้อย่างหนึ่งก็คือแฟตน่าจะเกิน น่าจะเลยเถิดมากครับเพราะว่าเมื่อกี้ก็กินกันยับเลยแบบ หมูนุ่ม หมูนุ่มเนื้อนุ่มเนื้อสไลด์อะไรอย่างเงี้ยสั่งมารวมกันน่าจะร้อยที่นะเพราะว่าสั่งทีละยี่สิบทีละยี่สิบมาเรื่อยๆเลยครับแล้วก็มีซูชิปลาแซลมอนมี ผมกินเส้นไปสามถ้วยแล้วก็ ข้าวกระเทียมที่มันเล็กๆอ่ะหกเจ็ดที่กินน้ำฝรั่งสามแก้ว แล้วก็มีอะไรอีกน่าจะแค่นั้นแหละแล้วก็น้ำจิ้ม เนื้อที่เรากินก็จะมีหมูสไลด์หมูนุ่ม เนื้อนุ่มเนื้อสไลด์แล้วก็ไก่คือถ้าสมมติผมจะเอาแบบเป๊ะจริงๆอย่างไม่ให้ fat เกินผมก็ต้องหยิบไก่มากินกับเส้นเรื่อยๆแต่ว่าผมก็ไม่ได้ทำอย่างนั้นนะครับผมก็อยู่กับเพื่อนก็ enjoy มื้อนี้ไปคือผมไม่มีข้ออ้างอะไรนะที่ fat มันเกินอ่ะผมก็ยอมรับว่า แค่อยู่กับเพื่อน hang out คุยกันเฮฮาผมก็ตัดสินใจไม่กินไก่กับเส้นกินของทุกอย่างที่เขามีนะก็คือพวกหมูนุ่มอะไรอย่างเงี้ยที่มันมี fat เยอะๆก็เดี๋ยวมาดูสารอาหารกันเพื่อนๆอยากดูวันนึงกินอะไรบ้างเวอร์ชั่นแมวไหมครับ มันกินเยอะอยู่นะตัวนี้ ผมกับนัทชอบเถียงกันอยู่บ่อยๆครับว่าแมวใครตัวใหญ่กว่ากันเพื่อนๆว่าใครตัวใหญ่กว่ากันระหว่างโรเจอร์ที่เพื่อนๆเห็นไปวันนี้แล้วก็ Grey Cat ที่อยู่ในวิดีโอนี้นะ ผมว่าแมวผม อ้วนกว่านะ ไม่รู้อะครับแมวของนัทเป็นแมวครึ่งไทยครึ่งเปอร์เซีย อันนี้เป็นแมวไทยเต็มๆเลย คอมเมนต์มานะครับ Grey Cat หรือว่าโรเจอร์เดี๋ยวเอามือถือวางเทียบให้ดู ไปคิดสารอาหารมาละ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่ สามพันสามร้อยห้าสิบ แคลอรี่ ก็ยังเหลืออีก หกร้อยห้าสิบ แคลอรี่ เพื่อปิดท้ายแคลผมก็จะกินกล้วยหนึ่งอัน เวย์หนึ่งช้อน ขนมปังฟาร์มเฮาส์โฮลวีตสี่แผ่น แล้วเดี๋ยวผมจะเอาแยมอันนี้ใส่ สี่สิบ กรัมครับ แคลอรี่ของวันนี้ก็เสร็จเรียบร้อย สามพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด แคลอรี่ อันนี้ก็เป็นมื้อเช้าข้าวมันไก่ ลาซานญ่าที่นัดทำเอง พิซซ่าสองชิ้นที่กินที่บ้านนัด เป๊ปซี่ อันนี้เป็นมื้อที่ไปกินชาบู ผมก็จะอธิบายการกะคร่าวๆนะ อันนี้ห้าสิบ carb เพราะว่าผมกินน้ำฝรั่งไปสามแก้ว อันนี้เป็นเส้นที่ผมเอาไปลวกกินไปสามถ้วย อันนี้เป็นข้าวกระเทียม ข้าวกระเทียมมีน้ำมัน ผมก็ใส่น้ำมันไปหนึ่งช้อนโต๊ะ แล้วก็ตรงนี้เป็นหมู หมูนุ่ม เนื้อนุ่ม หมูสไลด์อะไรต่างๆ หมูเนี่ยมันจะ fat เท่ากับโปรตีนหรือว่าใกล้เคียงนะ ในหัวผมก็จะคิดอยู่ตลอดครับว่า fat มันเท่ากัน ผมก็กะไปว่า fat ห้าสิบห้ากรัม แล้วก็โปรตีน ห้าสิบห้ากรัม แล้วก็มื้อที่กินเมื่อกี้ เวย์โปรตีนหนึ่งช้อน กล้วยหนึ่งอัน แยมสี่สิบกรัม แล้วก็ขนมปังฟาร์มเฮาส์สี่แผ่น ส่วนข้างล่างนี้เป็น shake ที่กินตอนเช้า ข้างล่างนี้ปึ๊บ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดรายการ เป็น shake สารอาหารครับ โปรตีน สองร้อยสิบสาม กรัม คาร์โบไฮเดรต ห้าร้อยเจ็ด กรัม แล้วก็ fat หนึ่งร้อยยี่สิบห้า กรัม โอเคครับ อันนั้นก็เป็นสารอาหารของผมในวันนี้ เดี๋ยวจะเข้าช่วงสุดท้ายของวิดีโอละ ผมก็อยากมาพูดถึงวันนี้ fat ผมเกิน ผมก็อยากมาเล่าให้เพื่อนๆฟังว่าเวลา fat เกินมันจะเป็นยังไง มีเงื่อนไขยังไงนะครับ ทุกอย่างที่เกี่ยวกับการกิน fat เกิน คืออย่างแรกเลยเดี๋ยวอธิบายก่อนว่ากิน fat เกินหมายถึงอะไร ผมตั้งเป้าแคลอรี่ไว้ประมาณ สองร้อย โปรตีน หกร้อย carb แล้วก็ เก้าสิบ fat นะครับ แต่ว่าวันนี้ผมกิน fat ไปกี่กรัมอะ เมื่อกี้กินไปกี่กรัมลืมละ วันนี้กินไป หนึ่งร้อยยี่สิบห้า กรัม เกินไปตั้ง สามสิบห้า กรัมนะ อันนั้นก็คือการกิน fat เกินนะ กิน fat เกินจากเป้า เพื่อนๆลองคิดดู เป้าที่ผมตั้งไว้ หกร้อย carb หกร้อย carb นี่มันเยอะมากเลยนะ ข้าวต้องกินกี่ถ้วยอะ ข้าวต้องกินแบบ สิบ กว่าถ้วยครับ สิบสอง ถ้วย สิบสาม ถ้วย ถึงจะได้ หกร้อย carb มันเป็นเรื่องที่ยากสำหรับผมนะ คือผมรู้ว่ามันมีคนที่สามารถตักข้าวได้เท่าไหร่ก็ได้ไม่จำกัดนะ แต่ผมไม่ใช่คนแบบนั้น กว่าผมจะสอนตัวเองกิน สามพัน แคลอรี่ก็กี่ปีอะ ตั้งปีสองปี ใช่ไหมครับ บางวันผมก็จะกิน fat เกิน อย่างแรกเลยถ้าเราทำอะไรไม่ตรงตามเป้าเนี่ย คือแน่นอนครับว่ามันไม่ใช่เรื่องที่ดี มันก็เป็นเรื่องที่ไม่ตรงตามเป้าอะคือมันไม่ถูกอะแต่ไม่อยากให้เพื่อนๆคิดว่ามันเป็นสิ่งที่แย่มากครับ โอ้โห กิน fat เกินละ พรุ่งนี้อดอาหารดีกว่า มันไม่ใช่นะครับ ยกตัวอย่างวันนี้ผมกิน fat เกิน แต่ผมยังกิน สี่พัน แคลอรี่เท่าเดิม มันจะมีผลยังไงนะ ก็คือมันเป็นเรื่องของการนำพลังงานไปใช้ แคลอรี่คือหน่วยพลังงาน ผมได้รับพลังงาน สี่พัน แคลอรี่เท่ากันนะ ถามว่ามันจะแตกต่างกันยังไง เรื่องการนำแรงไปใช้ในยิมครับ ถ้าสมมติผมกินไขมัน สูงขึ้นเนี่ย คาร์โบไฮเดรตก็จะต่ำลง เวลาเราไปยกน้ำหนักในยิม การนำแคลอรี่ไปใช้เนี่ย คาร์โบไฮเดรตจะเรียกแรงได้มากกว่า สิ่งที่เราทำพวกท่าต่างๆ squat bench deadlift ท่าพวกนี้ใช้พลังงานจุดระเบิดสูง และคาร์โบไฮเดรตเนี่ยมันสามารถนำแรงไปใช้ได้ดีกว่า ไขมันผมก็ได้พลังงานนะ สามารถเข้าไปในยิมเล่นหนักๆได้ปกติครับ แต่ถามว่ามันจะใช้แรงได้ดีเท่ากิน carb เต็มหรือเปล่า ไม่อ๋อแล้วก็ประเด็นที่ผมพูดอะผมพูดในมุมมองของการเพิ่มน้ำหนักนะ ไม่ใช่การลดน้ำหนัก เดี๋ยวขอพูดถึงการเพิ่มน้ำหนักก่อนครับ เพราะว่าถ้าพูดถึงเรื่องลดน้ำหนักมันอาจจะงงนิดนึง โอเคครับ ผมก็จะจบวิดีโอไว้ตรงนี้ ขอบคุณเพื่อนๆสำหรับหมื่น sub ครับ ขอบคุณจริงๆ ผมดีใจมาก แล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาดูวิดีโอนี้ด้วย หวังว่าเพื่อนๆจะสนุกสนานกับวิดีโอนี้นะครับ ยังไงเดี๋ยวไว้เจอกันในคลิปต่อไป สวัสดีครับ